นี่คือผู้นําและนี่คือผู้ตามผู้นําทําอะไรย่อมมีผลกับผู้ตามผู้นําต้องเสียสละและมีจิตใจเอื้อเฟื้อผู้นําต้องซื่อสัตย์และรับผิดชอบต่อการกระทําของตอนข้ามทีเามมาหรอใช่ไหม นำต้องกล้าตัดสินใจอย่างแน่วแน่เมื่อผู้นำจะตัดสินใจครั้งใหญ่ผู้นำไม่ดีผู้ตามก็มีแต่หายนะอยากได้ผู้นำแบบนี้หรือครับเลือกผู้นำต้องเสียสละสื่อสัตว์กล้าตัดสินใจ